เจ็บนี้อีกนาน เควิน เดอ บรอยน์ระบุการบาดเจ็บครั้งนี้ร้ายแรงที่สุดในชีวิตของตน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ เควิน เดอ บรอยน์ยอดแข้งของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเมืองผู้ดีออกมาเปิดเผยสาเหตุการบาดเจ็บครั้งนี้ว่าเพราะมีโปรแกรมให้ลงแข่งขันที่เกินไปทำให้ร่างกายรับไม่ไหวพร้อมบอกว่าอาการบาดเจ็บครั้งนี้ถือเป็นการบาดเจ็บที่ร้ายแรงที่สุดเควิน เดอ บรอยน์มักมีอาการบาดเจ็บช่วงต้นซีซั่นแทบทุกปีอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ดูเหมือนบาดเจ็บหนักกว่าครั้งอื่นๆโดยเดอ บรอยน์ล้างสนามไปแล้วตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยเกมล่าสุดที่เควิน เดอ บรอยน์ได้ลงเล่นคือเกมที่ทัพเรือใบสีฟ้าบุกไปชนะเบอร์ลี่มาได้โดยเกมนั้นทางด้านเควิน เดอ บรอยน์ได้ลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสาม นาทีก่อนที่เจ้าตัวจะเดินกระเพกและถูกเปลี่ยนตัวออกโดยเควิน เดอ บรอยน์ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมออกมาเปิดเผยว่าการบาดเจ็บครั้งนี้เป็นครั้งที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับผมผมต้องผ่าเอ็นตรงหลังเข่าอย่างช่วยไม่ได้เพราะศัลยแพทย์บอกมาอย่างนั้นตอนนี้ผ่านมาก็สามเดือนแล้วผมกำลังพักฟื้นแต่ก็ยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดว่าผมจะกลับมาลงสนามได้วันไหนการบาดเจ็บครั้งนี้เกิดจากโปรแกรมการแข่งขันมันถี่เกินไปทำให้สภาพร่างกายแบกรับไม่ไหวหากเทียบกับรถยนต์ตอนนี้ผมกำลังเข้าอู่เพื่อซ่อมแซมครั้งใหญ่และผมก็หวังว่าทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบเมื่อผมได้กลับไปลงสนามอีกครั้งใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ